่รนรดโยคาว้จรทรั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วแล้วก็สมาทานสิลนแล้วก่อนจะฟังปฏิเวทาของท่านผู้เท่าก็อย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ พยายามคิดอยู่ว่าอะไรมันเป็นนิวรณ์นิวรณ์ห้าประการรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงกําจัดมันไปเสียหมดทรงจิตคิดไว้อยู่เสมอว่านิพานัสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังไกตวาเนื่องแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอทำผ้า,ากาสาวพัดเพื่อแจ้งเสียงพระนิพพาน สำหรับุบาสุบุบาสิกาตังหลายก็ตั้งใจว่าเราปฏิบัติเพื่อผลิพัน์พยายามทรงอินทิบาทสี่ให้ครบถ้วนถ้าทรงจรณะสิบห้าให้ครบถ้วนอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ใช้เขาจะใช้คําว่าไม่สําเร็จถ้าอารมณ์คองท่านทรงอย่างอย่างอย่างนี้แล้วอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นของไม่หนัก แล้วก็กมาฐานส่วนใดที่ท่านลองอยู่ทำอยู่ก็ทำไปตามนั้นสําหรับปฏิบัติของท่านผู้เท่าน,นี้ก็มาเล่าสู่คนฟังถึงว่าท่านพูดหนึ่งปฏิบัติมาแล้วเท่านั้นท่านชอบใจตรงไหนเอาตรงนั้นไปใช้หรือไม่ชอบใจเลยชอบในตระดับธรรดาด้วยคาสอนที่สอนมาแล้วตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นให้เป็นไปตามอธัธยาศัยของท่าน วันนี้ท่านพาดหัวข้อว่าคาถาเรียกจิตคำว่าคาถาเรียกจิตไม่นี่ไม่ใช่คาถาหนุ่มเรียกสาวสาวเรียกหนุ่มไม่ใช่อย่างนั้นเรียกจิตขั้นตนเองตามบันทึกของท่านนะท่านบันทึกยอ่อคุณจะอ่านไปว่าอิติสัมมาสัมพุทธสมามมะจิตตัง แทนกล่าวว่าพระคุณท่านได้ปโปรดเมื่อเวลา20่สินาฬกาสามสนาที <c oughs> คำว่าพระคุณท่านก็หมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าท่านบอกว่าทุกเวลาทุกขณะจิตท่านทรงอยู่ในพญญาภละสมาบัติตลอดเวลาดัานั้นการจะเอาจิตเข้าไปเห็นใครพบประครมันเป็นของไม่ยาก เหมือนกับที่เรามีอาหารอยู่ในปากจะเกลืนกินอะไรมันก็ได้อพิญญาพระสมาบัตินี่ไม่ใช่สตังอยู่ในกระเป๋าว่าถ้าเรามีสตังในกระเป๋าเราจะใช้อะไรก็นได้บางทีสตังในกระเป๋าเนี่ยเราไม่มีที่อยาซื้อกินมันก็กินไม่ได้สําหรับท่านที่ทรงอยู่ในพิญญาพระสมาบัติเหมือนกับอาหารที่อยู่ในปาก เขียวไว้เรียบร้อยแล้วจะคืนมาไหลก็ได้ไม่ง่ายกว่ากันอย่างนี้ถ้าบอกว่าเวลา20น,นาฬิกา30นาทีาของคืนวันที่24กรกฎาค,ค,ค,คม2506ทั้งนี้เพ่ออะไรน้อท่านคิดว่ายัางไงอ่านไมเคือออกทล้าบอกว่ากลางคืนที่แล้วมาีนหมายว่าคืนวันที่23 เมื่อถึงเวลาเจริญพระกรรมฐา,านตอนกลางคืนจิตมันพลันทำสมาธิไม่เคยทรงตัวแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ได้ผลไม่แน่นอนแถมนอนไม่หลับเพราะมันดอกแดกดอกแดกดอกแดกมันสส่ไปใส่มาคุมอยู่ไม่กันแล้มันคอยจะไหลซ้ายจะไหลขวานี่มันต้องเกี่ยวกับร่างกาย ท่านบอกว่ากลับมาวันนี้ได้พบอิฐีคือผู้หญิงเป็นนันว่าตอนกลางวันท่านผู้หญิงเขาสาวท่านก็ขึ้นไปมากขึ้นไปถ้านไม่ขึ้นไปเปล่าท่านไปย่วไปเยา้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็ไปชวนศึกก็ดีเมือนกันวันนี้สมัยใจมันทำไมจะเกิดสู้เขาม็นเคยได้ก็ไม่รู้แต่ไม่ถึงก็สู้ไม่ได้ ใจมันเริ่มรวนอันนี้ขอท่านทั้งหลายจําไห้ดีนะว่าการเจริญเพื่อกรรมฐา,านนะ่ะถ้าจิตยังไม่ถึงที่สุดคือยังไม่ถึงอนาตตผลเพียงใด <c oughs> อารมณ์สร้างของจิตยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้เท่าจะบอกว่ามันสร้างก็จริงแต่ว่าจิตยิ่กุศลเป็นสำคัญแต่ก็ทรงตัวมาคอยอยู่ มันพยายามใส่ออกท่านนั้นท่านนี้ใม้เวลาที่จะเล่ญกรรมฐา,านในคืนที่ยี่สี่ท่านยิงได้มาโปรดเมตตาบอกท่านบอกว่าให้ท,ทำให้แจ้งด้วยใช้ทุกขณะที่จิตสั้นหมายถึงว่าคาถาบทเมืกีนี้คาถาบทที่ว่าอิติสม,มาสัมพุทธะมามาจิตตัง ถ้าเวลาใดถ้าจิตมันเกิดการพุ่งสร้างขึ้นมาให้ทิ้งคำภาวนาอย่างอื่นเส้นหมดกำหนดจ,จับอารมณ์ให้ใจเขาอ,ออกว่าคาถานี่ตามสบายสบายกำลังเขาสมาธิจจรวมตัวได้รวดเร็วจำก็ไม่ดีก็แล้วกันนะผมขอว่าซ้ำอีกอันหนึ่งว่าอิติสัมมาสัมพุทธสมะมะจิตตัง นั่นก็ยัยย่องนั้นก็ฐานนี้ไปเรียกผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายคนนะะกเขาไม่มาหรอกมันเรียกจิตของเราท่านบอกว่าไอ้ที่จิตมันคลานนี่ไม่ใช่ค่านเพราะผู้หญิงเขามายัว่วมันค่านเพราะโรกทางกระเพาะมันกำเริบนี่ร่างกายถ้าว่ามันมีโรคเบียดเบียนประสาทมันก็ไม่ทรงตัวจิตมันก็คลานได้ จอย่าสงสัยในตัวเองคิดว่าไปลหลงไหลไปฝันในบรรดาสตรีทั้งหลายเหล่านั้นเธอมายั่วมาเย้าเป็นจริยาของมานได้คำว่าม,ามานในที่นี้ทั้งกล่าวว่าจงอย่าคิดว่าพวกนั้นเขาเป็นมานต่ความจริงพวกนั้นเข้ามาตามหน้าที่แต่ถ้าอารมณ์ของเราไม่ดีจงคิดว่าจิตของเรานี่ามันเป็นมาน มันมีเส้นญาณหยาบรู้อะไรไม่ดีทำไมจึมงเป็หลงไหลฝายฝัยนนี่ถ้าว่ายอย่างนั้นถ้าว่ายอย่างนี้แล้วก็ฟังของท่านไว้นะว่าผลจะเป็นยังไงจะไม่ดีท่านบอกว่าเวลา24่นาฬิกาโรคมันก็กำเริบขึ้นมานั่งยันเวลาเท่าไหร่20ยนาฬิกาสาลงมือ ยี่สิบสี่นาฬกาเจ้าโลกกระเพาะมันก็พังดันขึ้นมาจุกนุ่นเสียดนี่อาจเกือบจะให้ใจไม่ออกตอนนี้เองก็อารมณ์จับธนิพานเป็นอารมณ์คิดว่าขันห้ามันเลวเลี้ยงมันแล้วทนุถน,นอมมันแล้วทำทุกเสียงทุกอย่างก่อนอยาทำก็กินอยู่กินยาป้องกันไว้แล้วแต่มันก็ไม่ทรงตัว เวลานี่อาการเสียดอาการจุกมันแน่นเข้ามาทังใง้ออกเกือบะ้ายใจไม่ออกก็เลยตัดสินใจว่าตายใช้ได้ก็ดีเองพังไปเถอะเจ้าขันห้าที่มีความอากตันยู่ไม่รู้คนคนเราปลนเปล่เจ้าเท่าไหรเจ้าไม่มีความรู้สึกเราจะทําความดีเจ้ามารบกวนก็ดีแล้วเชิญพังเธอก็ฉันแยกกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าขันห้าอย่างเจ้าเราเกลียดจะยิ่งกว่าสุน,นัขเน่าอีกงั้นท่านบอกว่าอารมใจท่านเป็นอย่างนั้นเกลียดมันจริงๆไม่ต้องการมันอีกตอนนี้ท่านมันได้กว่าพระก็หมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสเสด็จมาแล้วก็ทรงสั่งว่านี่คืนนี้เนี่ยใจมันแย่งกันนักนะ คำว่าใจมันแย่งกันก็หมายความว่าไอ้การเจริญกรรมฐานน่ะเดี๋ยวจะภาวนาบทนั้นเดี๋ยวจะภาวนาบทนี้เดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนั้นเดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนี้ถ้าอารมณ์มันแย่งกันอย่างนี้แล้วการบรรลุมาผลมันจะช้าทําให้มันทรงตัวเรียงตามลําดับการเรียงตามลําดับก็วัดกันมาตั้งแต่หนึ่งจับอนาปานุสติกรรมฐาน ควบกับพุทธานุสติกรรมทานหลังจากนั้นกาจิตทรงพมิหารสี่จับกายกตานุสติมรณานนสติอุปสมานุสติในอริยสัจว่ากันมาตามลำดับให้จิตมระทรงตัวท่านเดียงไว้ไปยังไงนะผมขอย่อนอีกนิด <c oughs> ท่านบอกว่าท่านสั่งไหว้ทําตามลําดับเพราะจิตเรามันยุ่งองค์พาวนาผ่านลาดับไม่เป็นเรื่องท่านบอกว่าแล้วก็เพ่งสังโยชน์เข้าเมื่อองค์พาวนาผ่านลาดับมันแล้วจิตจุดให้เพ่งสังโยชน์คือจับสังโยชน์สิบวัดดูว่าเวลาเนี้สังโยชนิสิทธิการเราตัดตัวไหนไปได้แล้วบ้าง ที่ตัดได้แล้วมันทรงตัวไหมถ้ามันไม่ทรงตัวแสดงว่าเราตัดไม่ได้จริงถ้าส่วนใดที่ทรงตัวอยู่อันนั้นได้จริงนี่จะว,ว่าอย่างนี้นะจำม้ให้ดีนะไว้สังโยชน์สิบรายการนี้ต้องกําหนดไว้เสมอพิจารณาไว้เสมอว่าจิตอะไรเอาของเราสามารถชนะมันจุดไหนได้แล้วนั่นตัดต่อไปว่า ท่าเขียนไว้ว่าเวลาเช้ามืดนี่เป็นอวายี่สบ,บสี่นาฬิกาผ่านไปแล้วนี่ถ้าเป็นเลิกเวลาไหนก็ไม่ทราบเช้ามืดเวลาสามนาฬิกาก็งงเง,งียงงเงยขึ้นมาอีกเป็นอันว่าคุณจะนอนประมาณสึ่ชมมมั่วโมงแต่การนอนด้วยพิญญาพระสมาบัติหรือการนอนด้วยสมาบัติหรือการนอนด้วยการทรสงสมาธิ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวก็ดีกว่าการนอนธรรมดาแปดชั่วโมงตงื่นขึ้นมาก็มีความอิ่มขึ้นมาก็ไม่รอแล้วและเรื่องล้างหน้าไม่มีมันเสียเวลานอกจากจะปวดอุจจาระประสัสสาวะนั่นถึงจะไปเตื่นขึ้นมาปรับใจมันจับคำภาวนาพิจารณาอารมณ์ติดสังโยชน ก็มีความรู้สึกตัวมารู้สึกว่าใจมันยังพิจารณาสังโยชน์ยังสังโยชน์อย,ย,อยู่นี่การนอนหลับไปด้วยกําลังเขาสมาธิมันเป็นอย่างนี้เวลาหลับมันก็ทํามันเองด้วยแต่เราไม่รู้สึก <c oughs> <c oughs> พอตื่นขึ้นมารู้สึกตัวใกล้หลับใกล้ตื่นรู้สึกตื่นนน้อยก็ตื่นไม่เต็มตัวครึ่งหลับครื่องตื่น จิตจับพิจารณาสังโยดีก็ทําต่อไปท่านบอกตอนนี้ดีมากตอนเช้ามืดเมรมแน่นสนิทชิดเชือ่อสังโยกทุกตัวรู้สึกว่าไม่มีจิตเกาะมันสลายหายไปเหมือนกัทุลีที่ปราศจากการแปดเปื้อนในภาชนะในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่าปรากฏว่า,า,วามีฉับพลังลสีรัศมีภูมการโพยพุยพ่งมาจากฟากฟ้า สว่างจ้าทั้งหกสีถ้าปรายกฏว่ามีพระโรคประโององค์สมเด็จประมาหามุนีรายกดชัดทรงแย้มพระโอษน,น้อยอย่างที่รัชนีบันทึกไว้น่ะถูกแล้วพระพุทธเจา้าทรงแย้มน,น้อยไม่เห็นในฟันไม่เหมือนพวกเราฟันสามิบสองสี่ดีไม่ดี พัวเราะถ้าเห็นฟันทางสารนิหกสี่ก็มีคือมันดิ้งไก่กับอะไรดิ้งไก่ก็ดิ้งใหญ่มันมันผสมผสานกันเข้ามาก็ลายเป็นฟันทาทนิหกสี่ของท่านยิ้มน้อยๆรู้สึกว่ายิ้มิมนิดๆย้ํามประอดท่านมนเลยเขาไม่ได้ยิ้มแค่ย้ํามประอดแต่ไม่เห็นลายฟันเมื่อองค์สมเด็จพระจิตธรมพระชิตาตรมานทรงแสดงพระองค์ชัด สมเด็จพระสุนทรเสยก็ได้มีพระพุทธดีกาว่าสัมเกสีเธอพร้อมไปได้วยอ,อะไรมรรคทั้งสองแล้วนะอะริยมรรคทั้งสองแล้วนะอริยมรรคทั้งสองนั่นหมายถึงอะไรนะท่าบอกว่าอันนี้ท,นท่านบรรเทาบันทึกไปบอกท่านแก้สงสัยว่านี่เป็นผลของเอกพิชี เอกวิชีนี่ก็หมายถึงว่าพระโสดาบันมีสามขัน้นสตากะตรงโกลังโกละเอกวิชีระหว่างนี้เธอเป็นเอเอกวิชีแล้วและก็กําลังเสวยผลของเอกวิชีสําหรับผลของเอกวิชีนี้จะต้องรักษาผลนี้ไปอีกสามวันท่านฟังมาตอนตอน้นท่านคงจะเข้าใจว่าเอกวิชีนั้นท่านผลนี้ท่านได้มากี่วัน วันนั้นบอกภายในเจ็ดวันใช่ไหมว่าห้าวันนี้จะนี้ไปห้าที่วันเธอะที่ห้าวันเธอะจะเข้าเอกววชีพอเข้าเอกววชีแล้วต้องรักษาผลเอกววชีไปอีกสามวันนับตั้งแต่นี้ไปคือวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่หกวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก เธอจึงจะเต็มกำลังผลของเองกพิชีนี่ทรงตัวอยู่เพียงแค่สามวันเอกพิชีเป็นนั้นว่าเข้าใจกันแล้วนะเล่าสู่กันฟังอธิบายมากเสียเวลาเรื่องของท่านยาวอยู่ถ้ามนทึกว่าวันที่ยี่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกวันนี้มีอาการประหลาดมากตอนเช้าทำ เริ่มทำกรรมาฐานชันข้าวเสร็จข้าห้องจับอารมณ์กรรมาฐานเอาจิตเข้าอภิญญาพระสมาบัติใช้เวลาผ่านไปเป็นงสิบนาทีแต่ข้าอภิญญาพระสมาบัติปั๊บก็เข้ากันเลยทรงตัวเด่งมีคนมาเคาะประตูเคาะประตูเรียกแกเคาะเบาๆเฉยๆ่เคาะดังๆก็เลยต้องลุกไป ้องวางอารมณ์ทรงอารมณ์ไว้เพียงแค่ป็ทมชานพอเปิดออกไปก็เปิดพบพระท่านผู้หนึ่งที่กำมีกำลังมีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันอยู่ก็คุยกันท่านให้ทัศนาพอสมควรท่านคุยอยู่ประมาณสามสิบนาทีท่านเวลากลับลากลับจะขยับเข้าห้องก็มีญาติโยมมาอีกแล้วก็คุยกับท่านเป็นนว่าตอนเช้านี้ รู้สึกว่ามีผลน้อยไปหน่อยเพราะแขกไม่ว่างแต่ใน,นขณะที่คุยอยู่กับแขกจิตก็ทรงอยู่สองระยะคืออุปจารสมาธิบ้างปฐมฌานบ้างขณะใด,ดที่แขกพูดใช่อารมณ์ปฐมฌานขณะใด,ดที่จะคุยกับแขกใชอารมณ์อุปจารสมาธิ ท่านบอกว่าอาศัยที่การเวลาผ่านไปทาได้น้อยเกินไปก็คงไม่ค่อยมีความสบายใจนักแต่พอแขกผ่านไปก็เริ่มทําใหม่อารมณ์ใจโปร่งใจนี่โปร่งดีมากในอารมณ์เป็นสุขถึงแม้ว่าใครใครมาคุยใครเขายังไขัดคอก็ไม่มีอารมณ์กระทบกระทั่งมันโปร่งมีสบาย,บายอารมณ์เย็นๆมีความสุขคล้ายๆกันนั่งอยู่นีพพาน ในขณะนั้นมาแขกไปแล้วก็เห็นองค์สมเด็จพระิชิตามานแล้วก็บรรดาพระราน,นั่งไหลที่นิพพานไปแล้วมากมายรอมทั้งเทวดาดะผมมาจนเยอะเต็มไปหมดทั่วจักรวาลเต็มจักรวาลมอยมองไปทางไหนก็เห็นเต็มพื้นับไม่มีจุดว่าง <c oughs> สมเด็จพระิชิตามานทรงตรัสว่าจงทำมิปัสนา ถ้าไม่งั้นนะี่ให้ทำให้ปสัสนนาขณะที่ทำให้ปสัสนนาคือจับอริยสัจพอจับอริยสัจแล้วก็มาจับสังโยชน์มาเทียบกับอริยสัจแล้วก็มาตัดเอาใช้ลมตัดอวิชชาคือฉันท่ากับราคะทำอย่างนี้มีจิตทรงตัวดีมีความสมบายมีความโปรง่ง นล่วก็มีเสียงบอกว่าเวลานี really ้เธอมันเหลือแต่มานานุสัยเท่านั้นรู้จักไหมรู้จักมานานุัสอ่ะรู้ว่ามานะที่เป็นอนุใสความเมื่อไอตัวมานะนี่ยมีนิดนิดไอตัวมานะเนี่ยมันมีนิดนิดหน่อยหน่อยการถือตัวถือตนถ้่บอกเหลือแต่มานานุัสกับอะไรอีกอย่างหนึ่งจาไม่ได้ตามบันทึกของท่านนะ จะไม่ได้ไินเสียงเท่านั้นแล้วจิตโปรโสบายต่อมาปรากฏนิมิตเห็นคนถือมีดมาสองเล่มเขาโยนให้เราเล่มหนึ่งแล้วเขาก็าไว้เล่มหนึ่งเขาบอกว่าลุกขึ้นมาสู้กันถ้าเก่งจริงคือเชิญลุกขึ้นมาสู้กันแต่มัมบักนท้กท่านบอกว่าเราบอกเขาว่าเราไม่เอา เมื่อเขาอยากจะฟังก็ตามใจเชิญเขาบอกเขาว่าเชิญสิคุณอยากจะาฟันแขนฟันขาฟันคอผ่านเอาก็ตามใจเวลานี่ใันไม่เอาไอ้คันห้านี่ชิงกรีดมาเต็มทีแล้วถ้าเธอต้องการช่วยสับให้มันพังแค่เดียวนี้ฉันจะได้มีความสุขพอพูดจบคนนั้นก็พูดว่าแล้วกันเราเสียท่าเสร็แล้ว เราโดนพ้าอรหันเล่งงานแค่แล้วเดี่ยนี้แค่นี้เราได้แยกจริงๆพระองค์นี้เรานึกว่าเป็นพระธรรมดาจะลองดูสักหน่อยที่แท้ก็กลายเป็นผ้าลรหันไปซะแล้วเลยเนี่ยเราผิดถนัดแต่อย่าลืมบอกว่านิมิตอันนี้เนะี่ยท่านท่านหลายถ้าบังเอิญไปพบข้าจงทราบว่าแต่ไม่ทราบฉันได้ก็ดีแต่แม้ถึงแม้จะทราบจะรู้ก็ไม่แน่นัก เวลานั้นถ้าจิตเราไม่ดีจริงๆมันก็ชักจะยุ่งๆเหมือนกันถ้ามีมีจกุงคนละเล่มฟันก็ฟันกันถ้าเราจะตายคนเดียวมันไมส่สมควรเราอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ที่ท่านไม่คิดอย่างนั้นเพราะเวลานั้นอารมณ์ใจท่านโปร่งเขาบอกว่าเสียท่าเสร็จแล้วเรามาเจอพระอรหันต์เขาแล้วตามบันทึกของท่านนั้นบอกว่าเสียงเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่ากําลังใจเขาเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นอย่างนั้น เราไม่เคยคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์เป็น,นเพียงความรู้สึกคิดก็จะเหว่าไอตัวเรานี้มันจะมีความดีสักเล็กน้อยหรือเปล่าก็หาไม่ชักสงสัยตัวเองว่าความดีที่เจริญสมถะกรรมฐา,านวิปัสสนากรรมฐา,านบุญทานที่ทำมาแล้วทั้งหมดมันยังอยู่บ้างหรือเปล่าแล้วมีอะไรหวั่นไหวตรงนั้นไหนบ้างไหม สังเ,เกตด,ดูใจว่าเวลาที่เขาทาท่าจะเข้ามาฆ่าอารมณ์จิตมันหวั่นไหวมันเส้นไดยใจมันเส้นได้ร่างกายมันหรือเปล่ามานั่งนึกว่าคนนี้นี่เขาไม่ยั่วเราดีไม่ดีเขาจะมาหลอกเราว่าเป็นพระอรหันต์เราเชื่อไม่ได้ถ้าถ้อยคําใดไม่เป็นถ้อยคําขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะเป็นใครก็ตามถ้ามาพูดเรายอมเชื่อไม่ได้ ดีไม่ดีจะกลายเป็นพยามาลมา,มากแกล้งหาว่าเราเป็นพระอรหันต์นั่นเราก็อย่าทิ้งความดีไม่ปฏิบัติความดีต่อไปเราจะรับฟังท่านผู้เดียวคือองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเท่านั้นแต่องค์สมเด็จพระปกเกวันก็มาได้บอกนี่ว่าเราจะเป็นอรหรนันต์ในวันนี้เ,นนเพียงว่าจะทรงเอกวิชีไปอีกสามวันคือยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ต่อมาท่านบันทึกว่า27กรกฎาคม2,506เวลาเช้าเดินทางไปนครสวรรค์กับพระที่เขาแต่งตั้งว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอย่าเขาเออกชื่อเลยเพระวันี้ท่านพระไม่อยู่พระพระพระแปลกแปนั้นนึงขณะที่เดินปานทางทางไปกับท่าน ให้ตาไมก็ดีวันนี้หนังสืกาอ,าากสอ,อก็อ่านไม่ออกท่านบอกว่าอารมณ์มีความผ่องใสเป็นกรณีพิเศษนั่งรถไปลรมมันโชยมาใจาสบายอารมณ์ผ่องใสใครเขาจะคุยกันยังไงก็ไม่ได้สนใจแต่านก็ถามก็านไม่พูดกับเขาแต่เขาไม่ถามใจก็สบายเวลานี้ใช้วิปัสสนาญาณตัดปัญจขันเป็นอารมณ์ ไม่มีความรู้สึกว่าขันห้าของเราขันห้าของเขาขันห้าของใครมันเป็นตัวเป็นตนมองแล้วมันมีสภาพืรนอากาศธาตุถ้าจะไปดูเวลาที่มันรวมตัวความรู้สึกรวมตัวเห็นมันมันคล้ายๆสุนักเนา่าไม่มีความยงีนไม่มีเยื่อไม่มีใหญ่เพ่งกล่าวว่าวันนี้มีความสุขที่สุดในชีวิต ซึ่งไม่เคยมีในการก่อนมันเป็นความสุขเยือกเย็นมีอารม์เบาจัดว่าเป็นนิรามิสสุขคือสุขที่ไม่อิงอมิตรไม่อิงวัตถุไม่อิงสีสันวันนะไม่อิงอารมณ์ใดทั้งหมดมันสุขเพราะจิตมนุนว่างเจ้าปาธานขันเมื่อกลับมาถึงวัดเวลาสิบสานาฬิกาเศษมาถึงแล้วก็เข้าห้อง แขกไม่มีเขาค็มาหาแล้วเขากลับไปหมดเข้าห้องเจริญสมาธิปรารบถึงจิตปรารบถึงจิตของคนว่านิมิตเมื่อคือนนี้จิตเหลือแต่มานานุสัยก็จัดว่าเป็นพระอริยะบุคคลปลานกลางคือเอิวิชีเต็มที่หรือว่านาคามีน่สงสัยตัวเอง แต่เมื่อคืนที่แล้วมาเองหือเมื่อคืนเมื่อใหม่ๆทำไมเมื่อคืนนี้ผ่านไปใหม่ๆเกิดมีกามารมณ์ขึ้นมานิดหนึ่งอารมณ์รู้สึกนิดหนึ่งแล้วก็ดับได้โดยฉับพลันเลยเกิดความสงสัยว่าเราจะได้เป็นพระอริยะเอกวิชีแน่หรือนี่สงสัยตัวเองในความจริงเอกวิชีก็ยังมีในการมาราคะ แต่มีดนี้นิดหนึ่งท่านก็สงสัยตัวเองสิท่านบันทึกต่อไปว่าหรือว่าเป็นความคิดเลื่อนลอยอยากอาจจะกลายเป็นการคลั่งอารมณ์ไปก็ได้ก็เป็นไปได้แต่ความจริงแล้วเมื่อพิจารณาแล้วจิตขนาดนี้ดูเหมือนว่าจะเกลียดผู้หญิงจริงๆเห็นสภาพสตรีทั้งหมดมันสกปรกสมมหาที่สะอาดไม่ได้ เพราะเป็นเป็นเชื้อก่อให้เกิดราคะและตัณหาเมื่อเจริญสมาธิก็เกิดอาการสงสัยในผลอยู่เวลานั้นได้พบองค์สมเด็จประทศพลโปรดมาให้โอวาดว่าโสดาบันนั้นเป็นพู้ได้สมาธิตั้งแต่ปฐมฌานถึงฌานสี่ เมื่อจิตมั่นแล้วมีปัญญาเล็กน้อยในการพิจารณาขันยังมีความหวั่นไหวหวันไหวอยู่ที่จำให้ดีนะว่าอารมณ์ของพระโสดาบันยังมีความหวั่นไหวอยู่มากเนี่กล่าวท่านบอกมากกว่าความมั่นคงคือมีความหวั่นไหวมากกว่าความมั่นคงแต่ว่าสิ่งใดที่ได้แล้วไม่กลับถอยเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัย ถ้าเป็นฆราวาก็มีศีลห้าบริสุทธิ์เป็นพระก็มีศีลสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์แต่ถ้าว่ายังมีการร่วงอากุสลธรรมที่ไม่เป็นโทษอยู่มีรักมีร่วมรักมีบุตรมีโกรธแต่ไม่ดา่ารือไม่ทำร้ายอย่างหนักหมายความแล้วก็ยังมีความต้องการความร่ำรวยในทรัพย์ ติดในทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบทรรเป็นต้นท่านทั้งหลายเวลาหมดไปแล้วประเดี๋ยวข้าเศษจะหมดก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้